โอ้ได้กับข้าวแลงได้โชว์โชว์ดิหน่อไม้ได้หลายบ่
นี่พี่น้อง
โอ้ยได้กระสอบหนึงโอ้ยว่าได้หลายเติบอยู่เดี๋ยวผักบุ้งก็ได้หน่อไม้ก็ได้ป้าดีโท
หน่อไม้เนาะพี่น้องโอ้ยเคยยานางเนาะ
ต้องไปหาเครือยายนางเลยล่ะ
พี่น้องนี่นะวิธี คนเฮาเนาะจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี่ก็บ่พ้นบ้านนอกเฮา ดีที่สุดคือบ้านนอกของกินนี่ บ่ได้มีสารเอียง หากินง่ายพี่น้องเนาะ นี่นะของแสบนี่แนวแสบนี่เนาะไม้เผาโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
อุ้ย
<laughs>
ทางกูละคลิป <laughs> เอิ้นขวนกูแม่ทาง โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมาขยอกเนาะ หมามันก็ตื่นเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์เนาะมันเข้าป่า คุณน่ะเขาเพิ่นก็พอได้เด้เนาะ
เอา
วิเบิ่งผัก ข้างๆพี่โอ้ยเศรษฐกิจพอเพียงสิเอาซ้ำใดเนาะพี่น้อง ปลูกหยังก็ได้กินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาพูนสะคันมีแหมานี่พี่น้องเอ้ย เจ้าของสวนสิพาอันหว่านแหเอาปลานี่ไปต้มน้อมื้อแลงแต่เดี๋ยวเอาไว้